ตอนนี้ก็จะมีรถ 2 คันนี้ที่จะไปแข่งในรายการ RAAT Endurance นะครับ ของ Vios ก็ยังไม่มีเครื่องนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อาจจะไม่คุ้นหน้านะครับ ผมเปเปอร์นะครับ เป็นตากล้องของทีม PT Maxnitron Motorsport นะครับ วันนี้เราจะมีเตรียมรถไปแข่งที่รายการ RAAT รายการ Endurance 6 ชั่วโมง เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่ต้องเตรียมพร้อมในการ setting รถที่จะต้องวิ่ง 6 ชั่วโมง เราไปดูกันครับ ตอนนี้ก็จะมีรถ 2 คันนี้ที่จะไปแข่งในรายการ RAAT Endurance นะครับ ก็จะมี Toyota Vios 1 คัน แล้วก็จะมี Honda Brio 1 คัน Brio เนี่ยรื้อเกียร์ออกมาทำใหม่ เพราะว่ารอบที่แล้วเกียร์เนี่ยมีปัญหาเข้าเกียร์ 3 กับเกียร์ 5 ติดติดขัดๆก็เลย เดี๋ยวจะรื้อเกียร์มาดูใหม่ แล้วก็มีแพท้ายที่จะต้องรื้อออกมาซ่อมใหม่นะครับจ๋าทำอะไรอยู่ครับ
ถอดเพลาครับ
อ๋อถอดเพลาออกมา
เพื่อที่จะรื้อเกียร์
คันของ Vios ก็ยังไม่มีเครื่องนะครับ เปิดมาไม่มีอะไรเลย ก็ต้องเดินสายไฟใหม่ แล้วก็ใส่เครื่องใหม่ น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆเลย ก็เดี๋ยวเราไปดู process การทำงานของช่างกันต่อนะครับ ว่าเขาทำงานกันยังไง โอเค ตอนนี้ก็เจอช่างใหญ่ของเรานะครับ บังมิตรเรามาถามบังมิตรกันดีกว่าว่าทำไมเราถึงต้องรื้อแพท้ายครับ
อ๋อสนามที่แล้ววิ่ง gymkhana มาก็เลยใส่ drum สนามนี้เลยวิ่ง endurance ต้องใส่ disc เข้าไป
ทำไมเราถึงต้องใส่ดิสเบรกใน
เพราะ
การที่วิ่ง Endurance ด้วยครับ
ว่า drum ผ้าเบรกมันจะหมดเร็วครับ disc มันเป็นผ้าเบรก endurance มันก็วิ่งได้นานหน่อยครับ
ระยะเวลาในการทำรถน่าจะใช้ประมาณกี่วันครับสำหรับ Brio
ไอแพ้หลังวันนี้เสร็จครับแต่อย่างอื่นก็น่าจะเป็นแบบรอของครับรออะไรที่เบิกห้างครับ
ถ้าอะไรมาครบพร้อมประมาณกี่วันเสร็จ
ก็วันสองวันก็เสร็จแล้วเซ็ตรถอะไรหน่อย จูนเก็บรายละเอียด
แสดงว่าจริงๆแล้วทำรถอาทิตย์เดียวก็เสร็จ
น่าจะเสร็จครับ